อะไรวะคุ้นอย่าง
ดินคำไงกินดินคำอ่ะ
ไอ้นี่มันทำได้ทุกอย่างป่ะ
อันนี้มันคอสซิ่งที่บ้านอ่ะ
ที่มันทำได้ทุกอย่างใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ต้องถามแจ๊บ
ฮะ
มันทำอะไรได้มั่งแจ๊บเกมนี้
ทำได้ครบเลยมั่งสร้างบ้าน สร้างหมู่บ้าน
เล่นกับเพื่อนไงมันความจำมันน้อยยังวะพี่
สู้คอมพิวเตอร์จับสัตว์
อันดับแรกเริ่มที่สร้างตัวละครก่อนเลย
อ้าวพอกูสร้างแล้วกด confirm มันให้กูเข้าเกมมาเลยอะ
มันต้องรอเรื่องก่อนพี่
นั่นแหละแล้วก็ค่อยค่อยกดออกมาเพื่อน
อ๋อ ต้องเข้าเนื้อเรื่องไปก่อนใช่ไหม
ใช่ นี่
ตอนแรกต้องกด
มันต้อง
เล่นกดเล่นได้เลยไหมเดี๋ยวต้องกดอะไรก่อนไหม
กดสร้างตัวละครก่อน
เธอไม่มีตัวละครเธอต้องสร้างตัวละครในหมวดเล่นคนเดียวและเล่นจนจบหนึ่งวันหรือนอนเพื่อบันทึกเกมหนึ่งครั้งแรกไอ้เหี้ย
เออไม่มีตัวละคร
เออนั่นแหละ
สอ้าวแล้วกูต้องสร้างใหม่อะเนี่ย อ๋อไม่ได้ save สินะ
ต้อง save ก่อนนะทุกคนนะฮะต้องไปเล่นก่อนหนึ่งวันนะฮะ
อ๋อต้องไอ้นู่นก่อนใช่ไหมหนึ่งคืนใช่ไหม
ใช่หนึ่งคืนนะ
ใช่ ป่วยเหอะไอ้สัส
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยโมโหอะไรขนาดนั้น
แม่งเกมเหมือนเกมโทรศัพท์จริง
นี่ชาวบ้านตาดำๆตั้งชื่อตัวละคร นายหัวกวาง
เจ๊
แล้วคุยกับเฟซแล้วก็ หลังจากไม้อย่างไอ้อะไรอ่ะก็กินแล้วไม่ใช่หรอ
ไอ้ชื่อนายหัวกวางอะ
กูเองอะ <laughs>
แล้วกินแล้วนี่ทำไมต้องมาคุยแล้วมันบอกว่าต้องไป
ไหนวะ
มันไม่ได้ให้กินมันให้เอาไปให้คุณยาย
อ้าว ขอโทษนะยาย
เฮ้ย
เอาใหม่
พี่นำ
นั่นไงกูว่าแล้วเชียว
brother brother
ทรงนิยม
สวัสดี
ทำไมกูเห็นอ๋ออยู่นี้
มาดิ
สวัสดี brother
พี่นิยมเหมือนกันหรอ
โอ้โห
เฮีย มึงว่าคนที่สามมึงว่าคนสุดท้ายมันจะเป็นยังไงวะ
รอเลยมึ งยีรอเลยมึงยีรอเลยมึงยีรอเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่บอก
อ่ะ
ทศมึงตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ
รันทดเหมือนเดิม
กูชื่อว่านายหัวกวางนะมึงต้องเรียกกูว่านายหัวกวางนะ
มากับไหนวะ
ครับผม
เฮ้ยหมาใครอ่ะ
นายหัวกวาง
มันกัดไอ้ทศมันกัดไอ้นี่มันวิ่งไปกูเมื่อกี้
นี่ไงกู
เอาดิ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 
จับเลย เดี๋ยวคุมยากจัง
เล่นยังไงนี่
ทำมาคาอยู่
เดี๋ยวมันต้องออกไปหน้านู้นก่อนหรือเปล่า
โอเคได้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 
เอาได้ยัง ได้แล้ว โอเคคุบ
ครูปรีชา
โอ้โหชื่อ
แล้วมึงคิดว่ามันจะมากับทรงอะไรอ่ะ ไม่ใช่ครูปรีชา
คน
ทศ
ทรงนิยม
ทศ come here man come here come here bro
ลองไป
ใครนี่
เอาเดี๋ยวนี่กู
มีแค่เสื้อที่ใส่ไม่เหมือนกัน
เสื้อดำมากูคือนายหัวกวางนะ
ถ้าพี่จะตั้งชื่อไม่ของน้องมันชัดอยู่แล้ว
เฮ้ยเอ้า แม่งกูเก็บกองไฟแจ๊บเฉยเลย
เอาโอ้โหพี่บ้าวทำแบบนี้ได้ไงพี่บ้าวเอานางกูเชื่อเลยกู ไอ้จ้าพี่บ้าวทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่บ้าวนะ
เอาแอปเปิลน้องแอปเปิลกดพีช
เฮ้ยมันไปโดนไฟแล้วเปล่าเกมนี้ อ้า
เอ้ยแอปเปิลต้องเก็บตอนไหน
ไม่น่าได้นะ
โอ้
มันร้อนมาเพื่อน
แอปเปิลน้องสุกแล้วเก็บมาไง
เอ้ยย่างกล้วยได้ปะ
เอาอ๋อมะนาวเหรอไม่ใช่แอปเปิลเหรอ
ทำอาหารเลย
มันคราฟอะไรยังไงวะเนี่ยกูหาอะไรคราฟดิ
ในกล่องครับในห้องยายหรือเปล่า
ต้องไปคราฟที่คุณยายอย่างเดียวเลย
ไม่มี มันมีทำ quest กันไหม
โอเค
เป็นได้ด้วยเหรอ
แล้ว
เกี่ยวกับบ้านของฉันมา
แล้วก็
ที่นอนเราจะนอนรวมกันไหมนี่
คุยกันเถอะ
มันวางเพิ่มได้ไหม
มีงานอะไรให้ฉันทำไหม
ทำไมกูต่อแถวนานแล้วนะ <laughs> นายหัวต่อแถวนานแล้วนี่นายหัวนี่
พี่กรณ์มาทีหลังพี่กรณ์ไม่ต่อแถวว่า
อ่า
ฉันต้องการขอใบรับอนุญาตหน่อย
แล้วทำไมพี่ต้องแต่งตัวอย่างนี้กันวะ
นำทำอาหารให้กินหน่อย
ใบอนุญา
แปลเหี้ยอะไรเนี่ย
ตล่าสัตว์
กูเปลี่ยนกลับเป็นอังกฤษดีกว่า
มึ งรับอะไรกันนะ
รับไปไหนก็ได้นะพี่ไม่มีเงินใบอนุญาตตกปลาพี่ไม่มีเงินดี
ก็อันนั้นแหละมันมีอะ
อันไหนที่มันได้เลยพวกเนี้ย
ต้องรับ quest ปกติก่อนเอาเงิน
อนุญาตให้ผู้ครอบครองสามารถคราฟอาวุธพื้นฐานอ่ะกูลองอันนี้แล้วกัน หรือว่า อนุญาตตัดต้นไม้อ่ะ ถ้าเราได้ตัดต้นไม้ก็แปลว่าเราอาจจะคราฟขวานได้แล้วทีนี้ไม่ใช่มั่ว
ตอนขายแพงจังจอน
โอ้ยเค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  เคเค
เฮ้ยเท่ด้วย
พี่เดินอยู่บนในนั้นพี่ยังไปโดนมันกัดอีกเหรอ แล้วเรารับ quest ยังไงอ่ะ กดคลิกเหรอ เราต้องทำให้เสร็จทุกการเพื่อได้รับเงินนี่ งงว่ะเกมมันยากจัง
เอเคพี่ก็มี
พี่ไปไหนกันแล้วเนี่ย
หาขยะมาขาย
อ๋อกดชิปมันจะย่อเหรอ มันจะโลเหรอมัน auto run พี่เจ้ามันจุกป่ะพี่
หาขยะหา
น้องมันบอกว่า I don't have a job for you อ่ะกูไม่มีงานให้ทำมันไม่มีงานให้กูทำอ่ะ
เฮ้ย
เออจอนก็มีนี่เหมือนกันนะจอนก็มี quest ได้ทำเหมือนกันมีไปจับผีเสื้อ
เอ้าไอ้จอนมานี่ดิ ของานหน่อยจอนกูไม่อยากว่างงาน
กูคุยกับมันมันบอกว่า มันบอกอนาคตจะทำธุรกิจกันนะพี่แล้วน่าต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่า เรื่องของพวกเราอะ
อ๋อนี่ขวานต้องมาซื้อเหรออุ้ยมีตังค์พอดีเลย
อนาคต แล้วพี่จะตามจากไหนอะ
ทำไอ้ quest ไอ้ยายนั่นเลย
ถ้าพี่รับ quest ใหญ่ไม่ได้ว่ารับไง
Let's chat
ไม่เป็นอะ
got a job for me
แล้วทำไมจระเข้อยู่ที่บ้านเนี่ยพี่เฮ้ยโดนเผาเอาโดนเผา เอาต่อยไง
I will do it
ต่อยไงต่อยไงอะ
<laughs> พี่รอพี่รอมันโดนเผาอยู่เนี่ยเราจะได้กินเนื้อจระเข้ไหม
ต่อยไงต่อยไง ต่อยไง
ลอยมันโดนเผาลอยมันโดนเผา
ต่อยไงอะพี่
ต่อยไปได้
ใบอนุญาตไปที่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยโรงเรียนผีเสื้อ
เอ้ย
ไอ้เข้มาไอ้เข้บุกแล้วทุกคน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วพี่ตายแล้ว
โอ้ต้องมี license ก่อนถึงจะโอ้โหพ่อมึง
ต้องมีใบอนุญาตก่อน
แค่ขวานนี่ทำไมมันยากจังวะ
โอ้มันเลือดเยอะจังอะ
เฮ้ยโต๊ะนี้ใครครับมา เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยโดนโดนโดน เรียบร้อยเคตายฮ่าฮ่า เจอเคก็ไม่อาจชนะอูได้
มีฉลามด้วยนะ
ฉลามก็มีเหรอ
มีอะ
เฮ้ยอะไรอะ อ้าวมันใช้โต๊ะยังไงนี่ คุณโน้ตผมใช้โต๊ะคุณยังไงอะ
ไม่รู้กูไม่ได้ตั้ง
โต๊ะเลื่อยไม้เหรอ
เออ
กูไปเผลอหยิบแล้วกูตั้งใหม่
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็
อ๋อนี่เอาไม้มาตั้งก็เลื่อยได้เลยถือไม้ไว้ที่มือแล้วก็เลื่อยได้เลย เงี้ยว
เออถ้าเกิดเราเอาไม้ไปแปรรูปแล้วเราไปขายต่อทีมันจะได้ราคาดี
ว่าเราต้องต้องแปรรูปก่อนไง
คุณยายอยากกินอะไร
แล้วขายมันได้เงินไหนเจ๊บมันได้เงินเงินทองหรือว่ามันได้เงินน้ำเงินนะ
เออเป็นทองเป็นทอง
พี่มีอาหารไหมยายอยากกินอาหาร
ไอ้น้ำเงินนั่นน่าจะต้องทำพวกไอเนี้ยพวกเป้าหมาย
พวกเกสแต่ละวัน
เฟส ก็เจออะไรใหม่ๆอะ
เอ้าไอ้จอนเดินออกไปเหรอ
ก็ย้ายออกมาแล้ว
ตอบไงอะพี่
ESC อะแล้วก็ไปรับได้นะ ที่มันเป็นเป้าหมาย
นี่ไงเสร็จ
พี่กินอ๋อ
นี่ใครโยนไม้ไว้ใกล้กูนี่กูเลื่อยให้แล้วกัน
ไม่ยายนะ
มีพี่มีกล้วยกินไหม
ขอนึงขอนึงขี้เกียจเดินแม่ ยายจะกินกล้วย
ยายออกไปแล้วเนี่ย
เอ้ายายไปไหนอะ
ย้ายไปไหนวะ
ยายเดินออกไปแล้วเมื่อกี้
เอาตลกที่
นั่นน่ะเดินไปนู่น
เฮ้ยมีไงไงเอ้ยมันบอกไง
นู่นยายมายืนตรงนี้แล้วนะ
ไหนอะ
นี่ที่พี่นี่
พี่มันทักทายพี่ด้วยนะไม่ดีวะ
เป็นยังไงบ้าง
แล้วขอคุยก่อนนึง เก็บไว้มัน
เธอมาทำอาหารให้จอนมานะ
เออ จะลองดูมันกินไหมมันใครเอาผีเสื้อไปย่างไหมกล่องเหี้ยเลยอยู่ในกองไฟ
เนื้อจระเข้เพื่อน
อ๋อ
เอาจระเข้ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มันโดนเดินไปโดนไฟพี่
นี่อ่ะเด้งออกมาแล้ว
ทำไมเนื้อจระเข้มึงเป็นเหลี่ยมๆไง
แล่แล้วไงเพื่อน เหมือนหนังหมูอ่ะ
อ๋อ
เออ กูคิดว่ากล่องนั่นนะ
<laughs> นี่แล้วกูมีนี่ด้วยนะ
อุ้ยไอ้ป้านี่
หมา นี่เนื้อน่องยักษ์
ขึ้นยากนะ ชวนไปหาอะไรทำมันก็ไม่ไป
มาเข้ามานอนด้วยกันมามา อ่า
ในเต็นท์หรอ
เกี้ยวมาจากไหน
นอนนอนนอน
ในข้างในไง ต้องไปซื้อมา
อ่า เลือกมุมเลือกมุมเลย
พักสายตาเฉยๆแล้วกันไม่ดับ
อ้าว
อ้าวปิด
กลับหัวกลับหางอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่นอนทิศไหนอ่ะ
อ่ารับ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 
ที่มาเก็บยังไงอ่ะ
นอนไปช่างแม่มัน
รับที่ไหนไม่รู้
<laughs> มึงไม่นอนเนี่ยกินทำไมกินไม่นอน เอ้ย ใครกด
ถ้าใครกดอ่ะ
ใครกดพักสายตาเฉยๆนะ
เฮ้ยเราได้เตาหลอมแบบหยาบๆแล้ว
เฮ้ยหยาบนี่ยังไงวะ
ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าเตาหลอมแบบหยาบๆนี่
ทดหยาบนี่ยังไงวะเพื่อน
เอาหลอไปคุยเหี้ย
อ๋อ
<laughs> โอ้แจ๊บต้องไวกว่านี้นะแจ๊บนะ
จะรู้ได้ไงว่าปลากินไม่กินอ่ะ อ่ะพี่นั่นก็รู้ได้ไงปลากินไม่กินอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่ไม่เคยตกปลา กูยังสับขวานอยู่เลยเนี่ย
ต้องนั่งรอมานานเนี่ยพี่
มึงมาถามเรื่องตก
มันต้องไปที่มีปลาว่ายไหม
อ๋อเหรอ น่าจะต้องลึกกว่านี้เหรอ
ลองเดินดูฝั่งนู้น
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนักตกปลาไปตกปลาก่อน
ฮะหอบ
แต่มันมีฉลามด้วยรู้สึกว่า
เหมือนกินเห็นอยู่ในเลนนี่
เห็นแล้วพี่ฉลามหรือว่าต้องมาตกตรงที่มันเป็นแบบเป็นริมอย่างนี้หรือเปล่า
เก็บต้นแปรงล้างขวด9อันสีแดงๆ
มันมีแต่ไอเนี่ยมันมีแต่แมงกะพรุน
ต้นแปรงล้างขวดต้นแปรงล้างขวด
โอ้โหเกมนี้มันตัวมันไหลยังวะ เอ้ยเอ้ยอ๋อโอเคเจอปลาละ
เฮ้ย
นี่เอาตอนนี้
กูเจอคนหัวล้านว่ายน้ำอยู่
กู
กำลังเจอปัญหาตกปลาไม่เป็น
ไหนพี่ยืมเบ็ดดิ
มีเบนซ์เหรอ
มีพี่มี อ้าว
ตกไปเอาดิ จนจะพังแล้วพี่ยังตกพังแล้วยังไม่ได้เลย นี่พี่ปลาตัวนี้
ชั่ว
นี่ล่ะ
มีหมาด้วย
รอนี่ปลาพี่ต้องตกไปที่มีปลาจริงๆพี่ มีปลาอยู่ สองตัว
ไหนไหนไหนโอเคโอเค
มันก็กัดตัวเดียว นะพี่มันจะกัดละกัด หน้ามันตีละแล้วก็งงนะต้องล้อมันกินยังไงไม่รู้อะต้องล้อมันกินแบบขึ้น
ต้องรอให้มันดึงลงไปเปล่า
เอ้ย ดึงดิดึงดิ ไม่ง่ายว่ะ
เดี๋ยวมันต้องสู้ปลามันต้องสู้ปลา นี่มันต้องสู้ปลาไอ้น้อง
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งว่ายอยู่
ง่ายอ่ะพี่เอามาคืนคืนคืน
<laughs> มันต้องสู้ปลาไอ้น้องน้องต้องตกปลาให้เป็นนะโอ้โห
ต้อง มองไม่
น้องไม่เห็นอะไรมันสูงเข้าไปเมื่อกี้ดูดิดูดิ
ไม่ตอนอยู่ข้างบนอ่ะ
ดูดิตกได้ไหมอ่ะ เก็บหอยก่อน
อ๋อเรามันกินเหรอ
ตกปลาในชีวิตจริงอ่ะ ต้องให้ทดสอบมั่ง
เฮ้ย
อย่าเยอะมากอย่าเยอะมากเดี๋ยวปลามันตกใจ
ไม่ยังไม่ทันกดเลย
ทำไมมัน
ปาล์มเป็นแหละ
ปุบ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 ไปได้ไหมนะ
ปาล์มเป็นแหละ
มันติดใช่ป่ะ
มันกินแล้วเปล่ากิน นั่นมันกินแล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าวหลุดเลยโอ้โหไม่ยอมสู้กับปลาไง
ไม่แล้วตัวน้องมันเป็นอะไรเนี่ยพี่ดู อ้าวหายแล้วเมื่อกี้พี่เห็นไหมที่มันเป็นน้ำกระเพื่อมตลอดเวลา
เห็นแล้ว
อ่าใช่ เหมือนปลาบักอะ
แล้วพี่จะเป็นอะไร
นี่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 ตรงนี้นี่หน้าพี่นี่
เหนื่อย
ผมไม่ได้อยู่พักหนึ่งเพราะตาบั๊กอะ
แก้มมึงเห็นอะไรฟ้าๆในทะเลนี่มันดืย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 อยู่นั่นไหม
แมงกะพรุนไง
คือมันต้องโฮดูหลอดไหนไปก่อนตอนน้องมันบั๊กอย่างนั้นน้องกดไม่ได้อยู่
อ๋อ มันจะอยู่ฝั่งขวามันจะอยู่ฝั่งขวา ถ้าปลามันกินแล้วอะ
น้องมันบั๊กอยู่พัก
พอปลามันดึงออกใช่ไหมกินก็ต้องปล่อยให้มัน ให้ปลามันเหนื่อยก่อนอะแล้วค่อยดึงกลับมาถ้าหลอดมันเต็มอะมันจะขาดสายมันจะขาด
โอเคไม่คือน้องตั้งนานคือน้องกดอะไรไม่ได้เลยมันบั๊กอยู่เจียงน้ำกระเพื่อมกันแหละ
นะดูดีๆนะแล้วดูหลอดขวา ดูหลอดขวาเห็นยัง
ไม่ได้แล้ว ถ้ากดรัว
กดรัวๆคลิกรัวๆอย่าให้มันขาดอย่าให้หลอดมันเต็มอ่ะ แล้วก็ปล่อย
ๆมันโคเกินดิ
กดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อย เพราะว่าวันนี้กินจะตกปลาได้ป่าวเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องกดค้างกันเมื่อกี้เพลินไปหน่อยได้อะไรนี่ ถ้าจริงมันลงไปกัดปลาคือได้หลายตัวนะ เอ้ยมันตามพี่อ่ะ
มันเรียกได้
ก็คือหมาเราเหรอ
โอ้อะไรแพงวะ 1,600เลยเหรอ
พี่ว่าเราน่าจะให้อาหารมันได้นะ
เอาปลาให้หามดิ
กินเนื้อไหมลูก
3 วันเราน่าจะ
หรือเราเล่นผิดหรืออะไรยังไง
ดูเรื่องยากนะพี่นะ
ไม่หรอก มันมีแค่นี้แหละเชื่อกูเถอะ
เครื่องมือพังแล้วก็แบบแม่งซ่อมไม่ได้
เอ้ยมันแฟดจำได้ด้วยวะโคตรเท่เลยวู้ฮู้
โคตรงงเลยอ่ะโคตรงงเลยเนี่ย
แล้วพี่ซื้ออย่างเกมเนี่ย
ไม่ซื้อ เล่นฟรีเนี่ยเฮ้ยแจ๊บอยากขอ
ดีนะว่ารอ
นี่ไงทีหลังเราต้อง
ปูม่า
มาเล่นเกมแบบนี้แหละมันจะได้เอ้ยตัวอะไร อ๋อตัวกระบองเพชร
กระบองเพชร พี่เพชรเหรอ
<laughs> ว่าไอเคตัวเบลอ
ไม่มีตลก
ว่ายน้ำไปทางขวาดิ <laughs> จริงๆก็ว่ายน้ำไปทางขวาดิ
อ่ะดูดูดู
อ่ะเอาไปดิไปดิไปดิ ไปดิ ว่ายไปดิว่ายไปดิ
กันน้องเหนื่อย
<laughs> เอาว่ายไปดิว่ายไปดิทางขวาเนี่ย
สนใจเราปะ
quest เราคือไปหาคุณทศแต่ว่าทศอยู่ฝั่งข้างหลังเรา
พี่คนนำมาไม่ใช่เหรอ นี่อะไรนี่ไปตอนเต่า
นี่ เอ้ยแม่นไหมอ่ะนั่นนะ
ก็ลองตีมันดิ
ไม่ใช่แม่นแหละนี่ไง โอ้ย <laughs> กลัวกลัวกลัว
แคนนบอล
มึงจะเดินสลับทิศนะถ้ามึงติดสถานะมันอะ
เฮ้ยมันเป็น cannonball cannonball ว้าย
มันตีส่วนมันดิ
กลัว
ส่วนมัน จะเอาท็อตออกยังไงอ่ะโอ๊ยแล้วทำไมมันตัดน้องหามันไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไอ้เลย
ขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวา
มันอัดต้องเสียวะพี่ มันไม่อัดพี่แล้วเนี่ยมันยืนนิ่งเอา <laughs> อัดพี่ต่ออ่ะก่อน <laughs> อะไรพี่
<laughs> ไอ้กินกี่ว่าอาการที่เราล่อมันไปหาจระเข้ไหมคิดว่ามันจะสู้ไหม
เดี๋ยวพี่น้องมันลงน้ำปะเฮ้ยมันลงน้ำได้เหรอ พี่ไงน้ำไม่ได้กากอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาจระเข้มา วันนี้เลย
พี่ ว่ายน้ำตามพี่ปะ
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยพี่บอกพี่อยากจระเข้มานะ
มานี่มานี่มานี่
ไม่ตัวนั้นว่ายน้ำไม่เป็นพี่
มานี่เลยมานี่เลย มันว่ายน้ำเร็วว่าจระเข้เนี่ย
เร็วเร็วเร็วจริงๆตลกไหมเนี่ย
<laughs> วู้ฮู้
แต่เพลงเปลี่ยนละ
เข็นโบ๊ะไหม
ตอนนี้มัน อัดกันนะโพสกันดีมันจะไม่มันลืมพี่แล้ว
นี่ไง
เออเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตีกันแล้ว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  เราไปหลบ
โอ้ยเล็งกันแล้วไหม
อ้าว
เหมือนจะยังนะ เหมือนจะยังนะ ไอ้น้ำโบบักนะ
เฮ้ยพี่รอ
หรือเปล่า
มันพี่รอมันเดี๋ยวพอมันพุ่งกัดมันจะ
เกิดการบัก เกิดการบักเกิดขึ้นนะเอออัดกันแล้วอัดกันแล้ว
นี่งัดกันแล้วงัดกันแล้ว เ
เออ
ชี่ยนี่มันเกมโปเกมอนไว้เพื่อนๆเอาดิเค
เออเอาดิ มึนจระเข้จระเข้มึนจระเข้มึน
จระเข้ว่าไงจังหวะนี้เคกัดไปหนึ่งทีอ้าวตายเลย
อ่า เออ เฮ้ย
แล้วมันจะกัดใครต่อ
มันไม่กัดเราจระเข้มัน พี่จะให้น้องเหอะ แย่งยันเนื้อน้องเลยเหรอ
กินว่าตัวอะไรสู้เคต่อเอ๊ะจิงโจ้เดี๋ยวจิงโจ้ดีกว่า จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้สู้จระเข้
โจ้มันจะกัดเหรอ
เออจิงโจ้มันถีบพี่เคยโดนมันถีบมาแล้ว ตามมันน้อง
น้องไม่จะทำมันพี่
<laughs> นี่แหละความสนุกของเกมนี้ จิงโจ้มันนี่สิน้องไม่พี่สัก
ไม่มีดีบุกกับพี่กรณ์มาขุดเนี่ยเต็มหมดเลย
พี่ได้เยอะละ โจ้
เออ
จิงโจ้ มึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนอ้าวพันนี้ไม่สู้ว่ะ
ไอพี่จะ ล่อมันมาต้นกระบองเพชร
จระเข้ประทัดต้นกระบองเพชรอ่ะ
ไม่แต่โง่มันโดนกัด ไม่ตามเลยพี่ แม่งรักต้องจัดเลย
วิหาตัวอะไรไปสู้มันดิ
มันรักต้องจัดเลยมันไม่กัด
เฮ้ยตัวนี้มีถัง
ทำบักทำบักทำบัก
นี่แผ่นดีบุกอะกินต้องดูถังนะเก็บถัง
ทำบัก บักจะตายเลยพี่
ตามมา
โอ้ยแม่งมันกระโดดถีบพี่หน่อย
<laughs> จิงโจ้อะ จิงโจ้ จิงโจ้จิงโจ้
โอ้ยโอ้โหโดนกัดจะตายเลยพี่
อะไรกันวะ
จระเข้ยังเดินชนไปหน่อยมองไม่เห็นมัน
ไอ้นางตะเข้
ก็มี
นี่ไอ้นางตะเข้โดนไอ้นางตะเข
อ้าวพี่ตีไม่ได้เหร้อ
ไอ้นางตะเข้ เฮ้ยมันมีจระเข้ฟาดหางด้วยไอ้นางตะเข้ ไอ้นางตะเข้ ไอ้นางตะเข้ ไอ้นางโอ๊ยโอ๊ยกี้พี่จะตายละ
ตายเหรอพี่ พี่ตายเลย
ไอ้นางตะเข้ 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 โอ๊ย
จิงโจ้จิงโจ้ก่อนจิงโจ้นี่ก่อนจิงโจ้
ไอ้นางตะเข้ ไอ้นางตะเข้ ไอ้นางตะเข้มาดิโอ้ขวานจะแตก นางตะเข้ นางตะเข้ตีทีละหนึ่ง นี่ นี่
พี่กรณ์หมาป่าไม่เต็มเลย
นี่เอ้ยเอาหมาป่าไปสู้
เดี๋ยวพี่น่าจะตายแล้วพี่ปล่อยให้มันตายไปเลย แบบโคตรกว้างเลยว่ะ
นี่ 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 จะหนีไปไหนไอ้นางตะเข้ไอ้นางตะเข้ ไอ้นางตะเข้ตาย
สู้มันดีกว่า
พี่ชนะไอ้นางตะเข้เหรอเกียร์โทษที กินอยู่ไหน น้องหนิง อุ้ยหมาเพียบเลยกินนี่แม่นได้กิน แม่นไปทำหมาไหม
แม่นจะทำมาได้ไง ไหนพี่วะ นี่ตรงนี้น้องหมาเพียบเลย
อุ้ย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 หมาเห่าแล้วจังหวะนี้ โอ้ย อุ้ยหมาหอนมาจังหวะนี้หมา4ตัวฮะลุมแม่นตัวเดียว โอ้เรียบร้อยแม่นตายเลยอุ้ยหมาโคตรเก่งอ่ะ
มันกัดเราหรือว่ามันตามเรา
มันลุมกัดไง
มันกัดเพราะอะไรเพราะเรา
เพราะว่าแม่นไปต่อยมัน <laughs> เฮ้ยถ้าหมาเจอจระเข้น่าจะมัน
ตอนอยู่ตรงนี้น้องนี่ ตอนซื้อใบอนุญาตเลี้ยงสัตว์ไหมกันอยู่ตรงน้องเลย
ไม่มี
เต็มเลยตรงเนี้ย
ที่พี่ก็เพียบเหมือนกันนะ เมื่อไรจะมีใคร
เก็บสปาเกตตี้ชีสแล้วกูจะไปเอาสปาเกตตี้ชีสจากไหนให้มึงอันนี้ โอ้โหยากไรเหี้ย
<laughs> สปาเกตตี้เนี่ยนะ ในที่แบบนี้นะ อยากจะกินสปาเกตตี้
ชีสกูว่าต้องทำหม้อต้มอันนี้แน่เลยว่ะ
หม้อปรุงอาหาร
โต๊ะปรุงอาหารอ่ะเออ
ซื้อได้นี่ไอ้แดงๆนั่นใช่ปะ
ต้องซื้อพี่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โต๊ะอีกแบบหนึ่งอะไอ้นั่นมันเตาย่างอะมันไม่ได้ทำสปาเกตตี้ได้หรอก
แล้วเหมือนเป็นแท่นอะไร แต่เกมนี้เหมือนแนวเกมที่เราเคยเล่นนะพี่ต๊อก
เอ้าไม่ขายพวกให้กูเหรอได้กูไปซื้อใบอนุญาตแป๊บ
รออัพลาฟอ่ะ ใส่บางอย่างเข้าไปในนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ใส่เข้าไปอ่ะ โอ้โหต้องการถ่านต้องการโทรศัพท์ เราต้องซ่อมเสาด้วยพี่ เยอะจัง
เขาพูดจบไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วกี่
ใช่หรอ ตอนแมงกะพรุนนี่ทำไมเนี่ย
<laughs> ลองไปจับเลยลองลงไปจับด้วยตาข่ายดูดิเพื่อนน่าจะได้นะ
ใช่หรอไม่เห็นได้พี่ตกวะเนี่ย
อุ๊ยใบอนุญาตปลูกสร้าง1,000เลยเหรอ
เฮ้ย
ต้องล่อมันมาหรือเปล่า
ส่วนใบอนุญาตย้ายก็ต้องให้พี่จ๊อบ พี่จ๊อบจะโคตรเบียวเลย
นี่ไงได้แล้วกิน ต้องล่อมาใกล้ๆไปเวลาเอานี่มาจับ มาลองดูดิไม่ใช่
อีก2 นาทีร้านจะปิดพอดีดีนะกูซื้อก่อน
น่าตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย อย่าลงไปดิ ช็อตตี ตี อีกนิดนึงเอาให้ถึงนี่เอาให้ถึง ให้ถึงให้ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ให้ถึงให้ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงแน่ดิไม่ถึงอันนี้
โอ้ยกินไม่เซียนวะ
ไหนพี่ลองดิ
โอ้ยไปดีกว่าของเต็ม
ไหนพี่ลองดิ
ของเต็ม
ผมเต็มยังเหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
พี่กำลังเปิด PPS ตียังไม่ตายดิ
อย่าเอาไอ้กิน
อยากรู้ว่าตายเป็นไง ตัวไหน
กินกด enter แล้วก็ไปที่สีแดงอ่ะ ทุกคนเลยก็ได้ นี่ไง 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 มา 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 มา
เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอที่พี่ตีกัน
มาอุ้ย
พี่ พี่ไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอ
นอนตรงนั้นเอ้ย
โอ้โห เกิดมาโคตรไกล แล้วเดินไม่ได้ด้วยพี่ต้องรออ่ะ
ไอ้จนไม่ได้เปิดด้วยป่ะ
เฮ้ยไม่มีเครื่องมือ
ไหนไหนไหน <laughs> ปิดไวยังไง หน่อยแน่ปิดด้วย
ไม่มีแรงเดินเลยพี่
กินอยู่ไหนวะ
เหนื่อยเหนื่อยอะ
วิ่งไปดิคูบิชา
ตรงที่เกิดตอนแรกเลยอ่ะ
เอาแล้วก็กินแล้วทำไมมันไม่แรงมันไม่เพิ่มขึ้นวะ
เดี๋ยวมันอีกสักแป๊บคนนั้นมันจะขึ้นมา
อ๋อ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กินปลาดีกว่า ยังไม่เต็ม10ได้เท่าไหร่ครับดูจากการเล่นแล้ว
ให้สี่
โอ้น้อยมาก
คุณได้ให้เท่าไหร่ครับ
ไม่ครับ
จากมือฉมังในการเอาชีวิตรอด เกมแนวนี้
เอาไปสาม
นั่นเห็นไหมทศยังให้3อ่ะ
โอ้ กดออกเลยไหมพี่
<laughs>
น่าจะ
พี่ลง
เราไปกองเวทมนต์กันดีกว่า
ไปโอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับเกม Dinkum ครับผมรันทศการีนจับแซดต้องลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่เกมหน้าฮะเกมนี้ไม่เจอกันแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เล่นกับบอทยังสนุกกว่าเกมนี้
ออกเกมเลย
เล่นยาก หรืออาจจะเล่นยากไปสำหรับเรา
อ้าว